วันนี้เราจะพาทุกคนล่องเรือชมกุ้ยหลินแห่งเมืองมาเลเซียกันนะ
If you got many fish, you got algae.
อาลีเก
Oh yeah, that's right.
แค่ โอ้ยมีแค่ด้วยเลย
มีด้วยเหรอ
มาดูกันว่าในเมืองอิโปะเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ที่นี่คือ
กูนั่งหลังอีโป๊ะ
นั่งหลังเขาทำไม
ไม่ใช่คือหมายถึงที่เนี้ยมันชื่อว่ากูนั่งหลังอีโป๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองอิโป๊ะ
อี โป้
<laughs> เรากำลังจะพาไปเที่ยวที่
อีโป้ไง
<laughs> กูเหนื่อย
แล้วอ๋อโอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบแห่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนกุ้ยหลิน
ลิงหรือหมี
อันนั้นหลินปิง
อ๋อลิงปิง
กุ้ยหลินแห่งเมืองมาเลเซียเลย
อ๋อครับ
ที่ในเมือง
อีโป้เอาเข้าห้องน้ำก่อนไหม
อ้าวมึงดูป้ายเป็นเปล่าห้องน้ำอ่ะดูป้ายห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงต้องเรียนภาษามาเลด้วย
อ๋ออีกแล้วเอามา
ถ้าห้องน้ำชายหาคำว่าลีลาขี้
เวลาขี้ กูจะไปฉี่เฉย
ไม่ใช่หมายถึงห้องน้ำผู้ชายผู้ชายนี่ลีลาขี้
เวลาขี้กูต้องเต้นด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
นะ
หมายถึงห้องน้ำผู้ชาย
ห้องน้ำผู้ชายอ๋อ
ถ้ามันจะเป็นยังไงอย่างนี้เหรอ
เออสงสัยใช่
ตอนนี้ถึงแล้วเนี่ย Mirror Lake เมือง
อีโป้
น้ำมันใสเหมือนกระจกเลยภาษาเขาเขียนว่าอะไรถ้าภาษามาเลยมึงต้องอ่านแบบว่าตื่นเต้นนะ
นะครับ
ภาษาชื่ออะไรมึง
ที่จะถึง
เมือง
อีโป้ กูลืมไป
เอาไป
กูลืมไปแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ทาซิ่งอะไรดิใช่ไหม
Tasik Cermin
ทาซิ่งก็ลืม
เมือง
อีโป้
อิโป
กูว่ามึงเหนื่อยกับเดินอย่างเงี้ยเนี่ย
กูไม่ไปละกูหมดแรงละทางไหนก่อนกูต้องไปทางไหนอ่ะ
ขึ้นทางนั้นไปมีบันได
อ๋อบันไดโอ้โหก็ไม่บอกน่าจะทางเข้าว่าบันไดเฮ้ยนี่เนี่ยป้ายนี่ตังก็บัง
ฮะอีกทีดิ
ต้องตื่นเต้นมึงต้องบิ้วอารมณ์ก่อนตังก็
ทั้งอะ
บัง
บุรุกิ
ตังก็บัง
ทั้งอะบุรุกิใช่เหรอ นี่คือ
มันไม่ใช่ตรงมึงอะ
อะไร
ของกูอาจจะเกือบใช่แต่ก็ไม่ใช่อยู่ดี
ไม่ใช่เหรอ
บันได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 ชื่อว่า
ทั้งอะบุรุกิใช่ปะ
คนญี่ปุ่นมั้ยเนี่ย
ทางขึ้นไปซื้อตั๋วเนี่ย
ซื้อตั๋วไงไม่ทางขึ้นเขาแล้ว
ทางขึ้นเขาละ อ้าวนี่อะไร
อ๋อไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าเข้าทางนี้เข้าทางโน้น
อ๋อซื้อบัตรเหรอ
บอกเขาว่าไปไหน
ทาซี่ทาซี่ กูพูดถูกไหมเหรอ
Hello five person.
All non-Malaysian?
Yes, non Malaysian.
40.
40.
Okay, thank you.
Okay, thank you. เอาต้องผ่านถ้ำว่ะเอ้ยนี่คนละเท่าไหร่8 ลิงอันนี้มันถ้ำจริงใช่ไหมอ๋อถ้ำจริงถ้ำจริงเฮ้ยแต่โอ้โหคุณมองไปทะลุนู้นนี่ธรรมชาติสวยงามแน่นอนละ
แปด กุ้ยหลินอ๋อ
กุ้ยหลินแห่งมาเลเซีย
อ๋อ
รอบนี้เราได้มาที่เที่ยวที่มันมีคนสักทีหนึ่งอันนี้อะไรเฮ้ยมีพายเรือด้วยเหรอ
25 ริงกิตมั้งใช่ไหม
อ๋อพายเรือเหรอแล้วเรามาแค่นี้เหรอ
แค่นี้เหรอ
กุ้ยหลินไงแล้วหมดแล้วเหรอ
ต้องพายเรือไป
อ๋อเหรองงกูงงเดี๋ยวขอกูงงแป๊บนึง
ต้องพายเรือไปวะถ้าจะไปนะ
แล้วคือกูมาดูแค่นี้อีโป๊เล่นกูแล้วไง
อีโปเซนเกอร์
อีโป๊น่าจะเล่นกูแล้วคือกูให้กูเข้ามาสุดที่เรือเสียตังค์8ลิงก็คือบังคับกูขึ้นเรือว่าง่ายๆถ้ากูไม่ขึ้นเรือก็ไม่ได้ดูต่อก็คือกูก็จะต้องโดนอีกคนละ25ลิงกิตก็ตก1,000 กว่าบาทอีกแล้ว25 each right?
Yes, each.
โอเค ไลฟ์ไว้เอามาใส่เสื้อเอาตัวนี้เหรอไม่ใช่100 feet หายไปเลยก่อนเลย
That's why we got local.
อ๋อ นกวิดเขามีนกวิดด้วย
ไม่ได้ไปแล้ว เพื่อ
เวลามึงไปจมอยู่ตรงกลาง
อ๋อครับ
this way โอเคโอเค thank you enjoy นะ enjoy ไหมโอ้ยไม่เอ็นละไม่เอ็นละกูเอ็นละมา same same เลย
Yeah, same เลย
same เลย
Same เลย Okay, wait, wait, wait.
Wait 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 นะเอาดิเอาโอเคมีโอ้ยยวบเลยว่ะ
กรีดการ์ดใหญ่เลย
กี้ตอนกูลงใช่ไหมเขากลัวจมไง
เออ กลัวจมเหรอ
Okay, don't move.
ขยับก็ไม่ได้ นะ
Don't move. Don't shaking.
ตอนมูฟ
เออ
Don't move.
มึงขยับหน้ามึงอย่างเดียวอย่าขยับตัวเด็กเขาบอกอย่าขยับ
เขาก็กลัวจมเหมือนกันใช่ไหม
เขาทุกคนกลัวจมเขาบอกว่ามันลึกเป็น10 เมตรเลย
จริงเหรอ
8 floor building.
โอ้โห
That's why we just slowly cannot faster because deep.
โอ
You know what happened here?
้ no
Don't know. Okay, long time ago they mining.
mining
That's why long time ago this lake blue color. Before this, no any fish. That's why blue color.
โอ
And then long time ago, someone come, they bring the many fish and then they put inside.
้ อ๋อ
So after that, if we got many fish, we got algae.
อาลีเก
Yeah, that's
ฮะ
แค่คำงา
why.
ฮะฮะ
โอ้ยมีเคด้วยเลย
มีด้วยเหรอ
you can slow ไม่รีบเราไม่รีบเรา
Got.
ไม่แต่เขามีไอเคเราจะรีบใช่ไหม
ค่อย
ถ้าเขาเจอแล้วเขาจะรีบขึ้นใช่ไหม
ใช่แต่เขาบอกว่าเขาจะมาช้าๆเพื่อไม่ให้จระเข้ตื่น
อ๋อ
ถ้ามึงขยับแล้วจระเข้ตื่นมันจะก็ขึ้นมาแดกมึงอ่ะ
Don't scare. If you scare, I also scare.
อ๋อ อ้าว
<laughs>
อ้าว
Just joke, just joke. Okay.
โอเค มึงดูนั่งเรียบร้อยเป็นพิเศษนะมึง
อ่ะ
<laughs> เขาบอกให้นิ่งมึงก็นิ่งใช่ไหมสวยไหม
นี่ สวยครับ
จริงๆกูยืนดูบนบกก็ได้นะเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
เออจริง
กูไม่ต้องมาเสี่ยงไอ้เข้ป่าวะ
นั่นเนี่ยทำไมเขาไม่บอกเราก่อนวะ
ถ้ามึงบอกว่ามีไอ้เข้แล้วจะมีใครลงมาไหมล่ะมีหน้าล่ะเขาซีเรียสเรื่องไอ้เสื้อนี้เสื้อโป่งกระเป๋าเต็มที่เลย
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่ากลัวมึงจมน้ำ
ใช่ควรหนีเคไม่ทัน
<laughs>
Okay, so right now
Yes
you come on the right time because you can see the mirror,
อ๋อ mirror
the reflections. That's called, we call it mirror lake.
อ๋อ
We cannot promise 24 hour we can see the mirror. Okay, if raining or we got heavy wind, we cannot see because the weather change.
ก็คือ
ไอ้เหี้ย กูเห็น
And then you come on the right time.
ไม่ใช่
เย้ก็คือตอนนี้เรามาถูกเวลาที่เราจะได้เห็นทะเลนี้มันสะท้อนกับภูเขาจนเหมือนกระจกอะนะ
อ๋อครับ
เราอยู่เมืองอะไร
Ipoh ไงให้กูทำเนี่ยตรงเนี้ย
<laughs> ไม่อยากมึงนิ่งมากเลย
Ipoh เลยนะ โป้เลยนะ
<laughs> มึงนิ่งมากเลย ตอนเนี้ย
You from Thailand, right?
Yes Thailand
Bangkok.
Yeah
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Actually, we got two lake. Now you here, we call it Mirror Lake 1. Okay, that one Mirror Lake 2, season 2.
อ๋อ Season 2 and I need to pay two times.
Yeah. Another, yes, two times another pay.
<laughs> Okay.
But that one not same like this. Same price, same boat, but different view. Because that one we have a tunnel.
อ้าว
You must go inside by boat.
โอ้ inside tunnel.
Very dark tunnel, 130 meter, and then you can find the other lake. Just pay for 25 only. No need to pay for entrance.
โอ้ you should told me first ก็คือเดี๋ยวมันจะมีอีกอันนึง ราคาเดิม แต่อันนู้นได้ลอดถ้ำด้วย
อ๋อนี่เราไม่ได้เหรอ
ไม่มีแล้วก็เขาบอกประตูนู้นไม่เสียค่าเข้าด้วย
ไม่ใช่ตรงนี้
คนละอัน
อ๋อคนละอันกันอ๋อ
Just stay like this.
Very deep is okay but alligator not okay นะ
อะไรกัน
คือก็นั่งเรือเป็นวงกลมคนละ200
กูเตรียมผจญภัยเลยเนี่ย
กูก็เตรียมเหมือนมึงอ่ะกูกะว่าเอาแล้วใส่เสื้อมาน้ำลึกแน่นอนลุยไปลงเข้าถ้ำเปล่า
เออ เออเปล่าดิ
ถ้ำอยู่อีกอันต้องจ่ายอีกรอบด้วย
ใส่รอบเพื่อ
กลายเป็นว่าถ้ากูไปวนอย่างนี้อีกรอบนึงกูโดน500ต่อคนนะไอ้นั่งเป็นวงกลมเนี่ยนะ
I many times saw movie from Thailand.
Yes
Pima,
พี่มากโอ้ยน่ากลัวนะ
พี่มากอ๋อ
scary นะ
Pina,
ปีนา
พี่นา
Tony Jaa,
ตัวนี้จ้าโอ้ยช้างกูอยู่
อ๋อ
Ombak,
ไหนองค์บักโอ้ยบักโอ้ยเดี๋ยวโทษโอ้
มา
sorry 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 sorry
Ombak 2,
องค์บักตัวโอ้เป็นไงล่ะ
and then
อ๋อ
Som Tam.
ส้มตำเป็นหนังไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ส้มตำอ๋อ เป็นหนังด้วย
บ้านเรามีหนังที่เรื่องส้มตำ
Got many lah. <laughs>
อ๋อต้มยำกุ้ง
อ๋อต้มยำกุ้ง
Tom Yum Goong, yeah, Tom Yum Goong, yeah.
แต่ส้ม ตำที่ไม่มี
Tom Yum, that one food,
อ๋อ food
Som Tam, right?
yeah ส้มตำ food not movie
Som Tam. Yeah, no,
good มาก
Many times lah.
ว้า ว
Because I like no Tony Jaa.
โอ
So like that.
้
This stone got the leaking water. That's why we feel fresh air like aircon.
อ๋อ
Only here. If you go the other side, not cool.
no โอ้ย
Only here.
พากูมาเย็นตรง นี้
Fresh air. That's why if I boring, I come here.
กู บัตร 25 ริงกิตนะ
No, feel free.
อ๋อ free free โอเค
Okay, Malaysia got 14 country.
14
So you can go overall.
แต่ว่าที่แน่ๆคือก็ที่ไหนกูก็ไปแต่กูไม่นั่งเรือ500แล้วจริงๆก็คือกูก็ยืนดูจากข้างนู้นแล้วกูก็เอากล้องซูมเอา
เออเอง เออ
แล้วก็ซูมเนี่ย1จุด2จุด3จุด4จุด
ใช่
แล้วกูก็ไม่ต้องมานั่งเสี่ยงไอ้เข้
And snake.
snake
ก็ snake ด้วยเหรอ
Not any water snake,
กูเหี้ยกระ ขากูอีกแล้ว
อ๋อ
but just around the lake.
all around the lake
So inside the jungle.
เจ็บจริง
Okay, before they go inside, they must do first the tunnel. The tunnel they doing by hands.
พูดตรงๆเลยนะทุกคน
เออครับผม
ถ้ากูพายอ่ะไม่เกิน1 นาทีกูรอบเนี้ย
เออ
ไอ้ทุกวิวที่คุณจะเห็นจากเมื่อกี้คุณสามารถยืนจากตรงนู้นอ่ะ
อ่า
ถ่ายได้ทุกวิว
เออกูเชื่อมึงละ
โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลย
จริง
20 minutes enough for you?
อ๋อ no
No?
yeah
Okay, 25.
โอเคงั้นอม enough for me นะ <laughs> จะไปดูที่ลอดถ้ำตรงนู้นปุ๊บลอดถ้ำฟึ่มนะผมก็ไม่ไปแล้วล่ะผมรู้แล้วล่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ25 ริงกิตต่อคนต่อไป
You wait first,
โอ เค
don't move, okay?
we don't move แน่นอนเราจะนั่งจนกว่าแม่งจะคุ้ม25 ริงกิตอ่ะ เราจะนั่งจนกว่า
Alright.
แย่
Wait ah, don't move.
โอเคโอ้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 ว้าวแกนโกโอโยโยโย
Okay, you
โยโยโก
the cameraman.
เออเออ
เด้โยโกเด้เอียงแล้วกูจับไว้ก่อน
เออ move ได้ยังวะกู move ได้
แม่งเรือแม่งหลงเหลงเลยพอคนไม่มีแล้วโอเคอยู่นะอยู่กูหรือยังกูนะ บรรยากาศในการล่องเรือ
120 บาท
คนละ 220 บาทหมายความว่าเมื่อกี้นั่งไป 5คน1,000ไง
จริงเหรอครับ จริงเหรอเนี่ย
ทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเราโกหกมานี่นี่ทุกคนดูตรงนี้มองจากตรงนี้ทุกคนจะเห็นเขาจะพาเราไป4จุดก็คือจุดที่1 จุดที่ 2ที่
เออ อืม อืม ครับ
3แล้วก็ที่ 4เห็นด้วยตาไหม
ครับ เห็นไหม
ไม่ต้องนั่งเรือก็ได้
คุณนึกว่าโค้งนู่นแล้วออกไปนู่นไกลๆนู่น
มีอยู่แค่นี้
แค่นี้อะ
หรือมันแพงที่เสื้อชูชีพวะ Yes very good beautiful
<laughs>
yeah
The lake two,
Lake two
different package. You need to buy the same price boat ticket
Yeah. Same price อ๋
with the same duration boat ticket.
อ Tunnel ไว้ tunnel อ๋อปุ๊บแล้วฟึ่
Yeah, yes.
ม
That's more adventure. People compare with Thailand, Chiang Mai. Then you should try that.
แย่ ไปเขาบอกว่าเหมือนเชียงใหม่เลยกูไปดูที่เชียงใหม่
ไป อ๋อ
มาไหนก็มาแล้วก็เรียนนี่ทางออก
ทางออกครับ
อ่านว่าเกลูเหรอ
อะไร เกยูหรอ
เกลูเหรอ
เกยูหรอ
เออ
แปลว่าทางออก
อ
ออกไปไหน
อกไปอีโป้ง
อีโป้อีกแล้วนี่คืออะไร
โอ้ยนี่ภาษาไทยเนี่ย
ภาษาไทยอ่านว่า
ตาผักเสมียนบัวทองเรามาถึงแล้ว
ที่ไหนครับ
กูนั่งหลัง
มึงจะไปนั่งหลังใคร
เอามึงขับไม่ใช่ <laughs> ที่เที่ยว
ที่เที่ยวกูนั่งหลัง
กูนั่งหลังเมือง
อีโป๊ะมึงจะไปนั่งหลังอีโป๊ะ
ไม่ใช่หมายถึงกูนั่งหลังอีโป๊ะอ่ะ
กูน่าละอีโป๊ะ
เนี่ยกูงงเนี่ยคือตรงเนี้ย
อ่ะ
กูนั่งหลังอีโป๊ะ
กูนั่งหลังอีโป๊ะ
เออ
งงแล้วมันนั่งหลังเขาทำไม
ไม่ใช่คือหมายถึงที่เนี้ย
ที่นี่คือ
กูนั่งหลังอีโป๊ะ
ที่เขาขายบะหมี่อ่ะ
ไม่ใช่กูหมายถึงที่เนี้ยที่มึงยืนอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ที่เที่ยวเนี้ยมันชื่อว่า
ทำไมครับ กูนั่งหลังอีโป๊ะ
กูนั่งหลังอีโป๊ะ
คือที่เที่ยวใช่ไหม
ใช่
ชื่อเขา
ใช่
ชื่อที่เที่ยว
ที่นี่คือ
กูนั่งหลังอีโป๊ะ
เออเดี๋ยวเรือ
มีเรือเหมือนเดิม
มีเรือด้วยกูว่าใช่แล้ว
นี่มันจะไม่หลงคนเขาอีกแล้ว
กูไม่นั่งยังไงกูก็ไม่นั่งวิวเดียวกัน ที่นี่เขาบอกว่าเขามีซูด้วยนะมีสวนสัตว์ด้วยนะ
นี่ครับ
นี่ชัดไหม
กูนั่งหลัง
นั่งหลังใคร
อีโป๊ะ
ถูกยัง
ถูกครับ
ชัดนะ
ครับ
มันคือ
กูนั่งหลังอีโป๊ะ
อันนี้ป้ายอะไรมันไม่อีโป๊ะธรรมดาด้วยนะอีโป๊ะว้าว
ว้าวเลย
เออ
อีโป๊ะ
ว้าว
อีโป๊ะ
ว้าว
อีโป๊ะ
เหนื่อยแล้วมันว้าวอะไรอ่ะ
โป๊ะ
ว้าว
อีโป๊ะ
ว้าว
อีโป๊ะ
ว้าวเอาแบบไม่โกหกเลยนะที่ก็สวยนะแล้วไม่เสียตังค์ด้วยมีเรือส่วนตัวเลยเดี๋ยวกูนั่งหลัง
มึงจะนั่งหลังเหรอครับ
อีโป๊ะ
อีโป๊ะอะไร
อีโป๊ะว้าว
อีโป๊ะอะไร
ว้าว
อีโป๊ะอะไร
ว้าว
อีโป๊ะ
ว้าวกูเหนื่อยแล้วไปสตาร์ท
ไปนะ
กุญแจมึงใส่กุญแจได้ สตาร์ทก่อน เดี๋ยวเข้าเกียร์
เขาเกียร์ลืม
เออ ลูกระนาดลูกระนาด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาขวาโทษ
กูทางนี้
โอเค
เลี้ยวซ้ายเอาจริงๆนะกูนั่งเรือเนี่ยยังนานกว่าไปนั่งเรือเขา
จริง
ที่เสียเงินอ่ะเป็นรถนะ
เอา
รถครับผมเลยค่าแจ็
ค่ะ แจ็คพี่แจ็
คนามสกุล
คสันหวัง
ดอสั้น
ดอสั้นอ๋อแจ็คดอสั้น
แจ็คดอสั้นอ้าวเชิญขึ้นเลยรถดอยาว
อ่ะ
เออลมมาแล้วลมมาแล้วกลางแขนกลัวไหมกลัวไหม
กลัว
โอ้
ต้องสบตากันด้วย
เฮียเจ็บ
อะไร โอ้รถเจ็บไหม
เจ็บมากเลย
เราไปที่ท้ายรถคันนั้นกันเถอะท้ายรถที่เราไปปุ๊บมือแปะกระจกปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
ลงถึงไหมเนี่ย
ถึง
ลงได้เปล่า
ได้
ชัวร์นะ โอเคเป็นไง
เหนื่อยจังเลยพี่แจ็ค
พี่แจ็ค
ดอสั้น
โอ้ อย่าเว้นอย่าเว้นแจ็คดอสัน
อ๋อ แจ็คดอสั้น
อย่าเว้น
เขาห้ามจูจีกันนะพี่แจ็คดอ
ซะ
สั้น
เดี๋ยวอย่าเว้น
เขาห้ามค่ะ
ห้ามแบบห้ามจับมืออย่างเดียวป่ะ
ไม่รู้อ่ะตอบ
ห้ามทุกอย่างเลยเหรอเดนด้าดมดู
เป็นได้ลม
อาจจะแค่ดมดูเนี่ยถ้าดมเฉยๆอาจจะเสีย1,000ดมคือหอมแก้มกันป่ะอ๋อ6 บุหลัน6บุหลันนี่คือ6ที
เสีย 1,000 6 ที
ถ้าหอมแก้ม6ทีเสีย1,000ป่ะ นี่แหละอันนี้แพงอันนี้ดมดูใช่ไหมเดนด้าที่ดัก
จะพังวะ ถ้าลมที่ด่า
<laughs> มันจะ 3,000ดมดูที่ดักมาเลบี
โอ้โห
<laughs> หมายถึงว่าถ้าดมที่ดักเนี่ย
เออ
แล้วมันเลยบีเนี่ย <laughs> มันเสีย1,000เองนะเนี่ยใช่ไหมล่ะชัดๆเลยนะ
เออไป อ่า
กูไม่ได้พูดเองนะแต่ว่าแปลจริงๆดีกว่า
โอเคครับ ไปไปไปอยากรู้เหมือนกันอยากรู้
อ๋อ อันนี้คือปรับ 1,000 หรือว่าจำคุก6
ค่ะ
เดือน
เอา
แค่พอดรักกันเนี่ย
แค่พอดรัก
แค่ดมที่ดักบลบีเนี่ย
อ๋อ
โดนนะติดคุกนะ
ก็เดินหลายคนได้
คือห้ามมาเป็นคู่ๆก็คือถ้ามีมาหลายเป็น3 คน4 คนได้ปิดแล้วเนาะตูตุ๊บนะว้าไม่ได้ดูแล้วตรงนี้มีอะไรแพมออกมาบ้างไหมให้แบบดูแบบแพมๆ
อดเลย เสียวกูจะแตะ
อ๋อนี่เฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยทำไมมันดูดีดูหน้ามันเทาๆดูครบทุกตัวแล้ว
เรื่องหลายตัวเลยนะ นี่มีนกกระจอกเทศ2 ตัว
ตอนมันไปบวชอ่ะมันพูดไม่เก่งไง
เกี่ยวอะไรอ่ะ
มันก็เลยกระจอกตอนเทศ
อ๋อ
ป้ายนี้ถ้าเห็นต้องระวังไง
ทำไมครับ
คือว่าเขาวางไว้ให้หยุดเขาเขียนว่านี่บอกเห็นติ
บอกเฮนตี้
ก็ต้องจอดดูก่อน
อ๋อ
เราจะได้เห็นแล้วค่อยไปอ่านว่า
บอกเฮนตี้
ในเมือง
บอกเฮนอ่ะ
<laughs> อันนี้อ่านว่า
บอกเฮนตี้
ในเมือง
อีโป้
ที่นี่เขาชื่อ <laughs> งงเยอะเยอะช็อตตอนนี้ช็อตแล้วช็อตไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะใครที่ไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วมีคลิปใหม่ทุกวันพฤหัสและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
กุนั่งหลัง
อีโป๊